เอาเปิดกี้หน่อย
สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะฮะ
เอาไว้
<laughs> วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับโปรอินเดียนะครับ พาบังฟานมาตกปลาช่อนที่คลอง31หมายรับ
ไว้รับ
แห้ว <laughs> อะไรนะ
นัดกี่โมงมาจาก
โอ้โหนัด6 โมง
<laughs>
มา6:38
นิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียวกลับมา โอเค
เอาต่อเอาไปต่อ
อะไรไม่นึกไม่ออกแล้ว นึกไม่ออก ไม่ดูคนอื่นเขาแป๊บเดียวพูดแป๊บเดียวว่าพูดยาวไง
นี่ก็เป็นทริปแรกของปีนะครับ69นะวันนี้มากับทีมงานบังมัด นะมีชื่อทีมงานไหม
โปรบิทโปรบิทองฟาน
อะไรนะ
ทีมงานโปรบิท
ทีมงานโปรบิทเหรอเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะมาจอดริมบ่อเลยนะ บ่อนี่โอ้โหโคตรใหญ่เลยนะข้างในนี่อย่างเยอะเลยนะ เฮ้ยโอ้โห เวลาเปิดกล้องนี่ปลากินเฉยเลยนะดีนะทีมงาน อะไรนะโปรบิทเหรอ
โปรบิทโปรบิท
ทีมงานโปรบิทโปรบิทคือใครว่าไป ฮะอ๋อลุงมัดคือโปรบิทเหรอ
ลงนะ
อ๋อบางทีที่เห็นโพสต์บางคิดว่าเฮ้ย นี่บิทคิงไอ้นี่มันว่าคิงหนึ่งอะไรเงี้ยอ๋อ
ไอ้บ่ายบอกอยู่ตรงที่นั่งอ่ะ
ดีละทีมงานโปรบิทนี่เวลาเปิดปุ๊บโดนเลยโอ้ยใหญ่มากฮัท
ตัวดิ
อุ้ยเต็มคอเลยนี่เฮ้ยระวังขาด นี่สายใหญ่ไหมเนี่ย
ขายไม่ใหญ่บ้าง ท็อป20เอง
อุ้ยที่ช้อนมีไง
สวิงเอามากันนี่
โอ้ยนี่ของจริงว่ะ นี่โลกว่า
สวิงอยู่ในรถไง
เฮ้ยเจอเอ้ยแม่งเริ่มกัดเลย นู่นก็กัด
เริ่มแล้ว
โอ้ยนี่โลกว่านี่
ปึกเลย
เหมือนรู้เลยเปิดกล้องนี่กัดคนแรกเลยนะ ทีมงานโปรบีทนะอันนี้ฟูอาร์ตนะ ได้ไซโลตัวแรกนะครับทีมงานเขาก็ได้เรื่อยๆนะตรงนี้นะ
ปึกเลย
อุ้ยนี่มาถึงเนี่ยตัวนี้แหละ
กินไม่ไกลอ่ะ กินไม่ไกลเลย
ฮะ แล้วก็โบบายยังไง
ผมลองเซตระบบอยู่ครับยังนะครับ
<laughs> หวังว่าแม่งลั่นแน่เลยตัวเบลเลอร์เลยฮะ แล้วสาย10 ปอนด์ช็อก
หวานเลยบาง
<laughs> แต่ว่าโอมแบบนี้ว่าขาด
สาร
นะลงไปไม้แรกเลยนะ มุมบ่อเลยนะเหมือนปลามันเพิ่งเริ่มกัดนะ พอเรามาลงกันทีหลังนะ คือคันเนี่ยมาถึงก่อนนะก็ยังไม่ได้นะเวลาแดดออกนี่คือเริ่มจะเอานะ ลองเป็นปลายางนะปลายางหัวจิก5 กรัมนะเป็นเหยื่อกระพงนะ นะครับเป็นรอกเป็นคันตกหมึกนะอันนี้นะ คันตกหมึกอันแรกของผมนะ มันแข็งนะเลยเอามาเล่นปลาช่อนนะ <laughs> แล้วรอกก็เป็น C 2005 นะ C 2005 S นะครับที่เอามากอกระพงอะไรสาย 0.8 นะอันนี้ช็อคหน้าใส่เป็น10 12 ปอนด์อยู่นะ มีหญ้านะ สายเป็น12 ปอนด์อยู่นะเพราะว่าไปตกหมึกมานะ ก็ถอดสายอันนี้ไปใส่หมึกนะ ก็กินสายไปด้วยนะจะเอามาลองระบบก่อนนะ อันนี้ก็เอาเบสอีกชุดหนึ่งนะก็เอามาเดินซัดนะ อันนี้เป็นปลายางนะจ่านะ อ่ะลองกันเลย ลองกันเลยนะเป็นปลายางนะจ่านะ นี่ยกเอานะ เพิ่งมาถึงนะ ยังนั่งกินนู่นกินนี่กันอยู่เลยนะ
ล็อกเกอร์ตัวดิ
จีบยุงหน้าเนี่ย น่าจะตักตัวสัก2 โลครึ่งจีบยุงหน้าเนี่ย เดี๋ยวแล้วนะ
8-9 ขีดได้อยู่
หัวหน้าทีมงานโปรบีทนะรอดแล้ว
ไม่ลืมเอามา มันอยู่ในกล่องกระพง
นั่นไง
ก็พันไปเดี๋ยวตกไปทั่วไปหมดแต่ไม่รู้จะสับยังไงต่อ
โอ้โห เละแล้วบางฟันนี่ไงไปละ
ครึ่งโลกว่าครึ่งโลได้
ตั้งไง
อุ้ยมันรอดกันหมดแล้วนะเนี่ย รอดกันครบแล้วนี่หว่า
ท่อนตัวแรกฟันไปไงเลยปลาที่ปลาเลย
นี่นะทีมงานนะ
ว่ายบ่ายไปเฝ้าเห็นไหมนะ
โดยเลยนะเนี่ยโดนต่อเลยนะเหมือนฝูงจะเข้านะ ท้ายบ่อนะตรงนู้นนะหวายตัวที่3อุ้ยใหญ่ อุ้ย
นะเปิดกล้องไว้ป่ะครับนะ
นี่ตัวที่3เหรอ
ตัวที่3แล้ว
เจ๊นี่โลกว่าเลยนะ
นะเปิดกล้องไว้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
โอ้โห
นี่ยางเหรอ
ปลายางจ็อกเกอร์
จ็อกเกอร์ เย้
นั่นเปิดกล้องไว้หรือเปล่าครับ
<laughs> เอ้ยปลดล็อกแล้วนะ
3 ตัวแล้ว
ไปเล็กหน้ารหัสเลย ลองดูนะตรงนี้ฝายยังได้ไม่หยุดเลยนะ เนี่ยมันปล่อยน้ำเข้าตรงนี้นะดูดน้ำเข้านะ ปลาน่าจะมาล่าลูกปลานะ แต่ข้างหน้าจีบเยอะจริงนะแต่ว่าไม่ได้กัดเท่าไหร่นะ อุ้ยกัดใกล้ๆเลยเนี่ย
ไป
นี่
นี่ใบแม่งกัดอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลยนะเนี่ยโดนเลยนะ เอาแล้วกัดโจ๊กเกอร์เฉยป่ะ
ช่อนยัดฟองออกเลย
ฟองมาฟองบานเลยตัวใหญ่ด้วยตรงเนี้ย ดูละ อุ้ยช่อน เป็นหัวแบกนะกัดหัวแบกนะ ผมเป็นปลายางนะจ่านะยังไม่โดนนะ กัดอย่างใกล้เลยนะตัวนี้น่าครึ่งโลนะ หลุดพอดีนะ นี่ถ้าว่าไม่ถ้าว่าไม่หัวไม่โตนี่ว่าเป็นโลนะหัวใหญ่นะ
ปล่อยลงปล่อยไว้แล้วนะ
ไม่รู้จะอะไรลงเนี้ย
<laughs> ที่ว่าไปคนเดียวนี่แม่งเนี่ยน่ากลัวตรงเนี้ยไอ้เวลามันไม่เราไม่มีช็อตแล้วแม่งทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย โคตรไกลอ่ะ
อุ้ยไม่หมานนะครับไม่หมานนะครับโอ้ย
เฮ้ย ตีลงไปนะ
ไม่หมานนะครับ
ไกลๆนู่นเลยนะปึ้งเลยลงกินเลย มันกัดไก่ด้วยไป อ้าว
เล่นเล่นเยอะ ครับคนมันเทพครับ
เย้
เคยเห็นหน้าตาโปเก่งๆไหมครับ
เย้ สามตัวเยอะสุดเยอะสุดปลาใหญ่ด้วย
ฮะกี่ตัวแล้ว หาชนกันอยู่
สามแล้วเหรอสามกันหมดแล้วเหรอ
สามแล้ว
นี่รอดกันทุกคนเลยยกเว้นบังนะ เนี่ยจิบ
ใช่จิบเยอะมากว่ะ
นะดูนะ มีอาการแล้วนะกี้นะสายเป๋ไปทีนึงนะ
น่าดูจิบนะ บานเลย
พุ่งเป้งนั่นเลยนะ แต่แม่งรอแดดจริงเมื่อเช้าอ่ะอุ้ย อีไหน เฮ้ยเงาจริงว่ะ เฮ้ยขอแลกเหยื่อได้ไหมน่ะ ตัวที่สี่นะทอดแน่นอนนะตรงนี้นะ คอซึมเลยนะคอเอ้ยตัวที่กัดบังเปล่าวะ ชาร์จตัว เฮ้ยบ่ายวันนี้มาหมานว่ะ ว้าย หลุดหน้าบ้านอะ
ผมตกปล่อยครับน้ำตกปล่อยครับน้ำตกปล่อยครับน้
มันได้เยอะเกิน
เยอะไป
นะตอนนี้ 9:30 นะครับ บังมัดนะทีมงานโปรบีทนะเขาว่าเดี๋ยวลองย้ายไปหัวบ่อตรงนู้น นะครับอันนี้คือมาอยู่ท้ายบ่อ ปลามันก็มีแหละนะครับแต่ว่าเขาอยากจะลองไปหัวบ่อตรงนู้นนะหาตัวแรกให้เจอของปีนี้เลย มาดูแล้วนะ ปลาป๊อกนะ กัดเป็นโจ๊กเกอร์นะ กระดี่โจ๊กเกอร์นะกระดี่ยางนะโจ๊กเกอร์ ตัวนี้ยังไม่โดนนะยังไม่โดนแบบ เป็นงานเป็นการนะยางเลยนะ เราใบ
นะมาแล้ว
ช่อนมะเนี่ย
ช่อนแหนงฟ้าน
<laughs> โอ้ยช่อนเลย เอ๋ตัวแรกมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเวลามัน นี่เอาเนี่ย เอามาเล็กไป
ปล่อยไปดีกว่ามั้งนะ
เนี่ยเล็กไว้เราคัดไซส์เห็นนะ สัก3 ขีดนะ
อุ้ยอะไรอ่ะทำท่าอะไรอ่ะทรง
3 ขีดนะไม่พ้นปลาช่อนคลองนะตัวนี้ นะตัวนี้เล็กไปนะเราคัดไซส์นะเพราะว่า มัน ให้มันโตก่อนนะ แต่ก็ไม่ได้กัดทุกไม้โอ้ยาวเบ้ยเลยอ่ะ เนี่ยโจ๊กเกอร์แล้วนะโอ้โลกว่ายาวบึ้ดเลยถ้าอ้วนนี่2 โลได้ตัวเนี้ย เนาะ โอ้นี่ถ้าอ้วนนี่2 โลมีนะตัวเนี้ย โอ้อย่างยาว โอ้นี่2 โลได้ถ้าอ้วนนะ
มืดเลย
อ้วน2 โลแน่ พี่เนี่ยเบลเลอร์เลยนะใหญ่จริงนะตัวนี้นะแต่ว่ามันผอมไปหน่อยนะ ดูหัวนะดูมือผมมาเนี่ย เดี๋ยวอ้วนใน2 โลกว่า กัดก็ดีอย่างนะดีจ็อกเกอร์นะ อืม นี่
อุ้ยแล้วลืมสวิงรู้ป่ะน่ะ
ตัวเล็ก
สวิงฝาน่ะ
<laughs> ไซส์เดิมเลยบ่าย
ไอ้เดิมไง
ใหญ่ก็หน่อย แต่ตัวสวยเลี่ยมดี ดีนะ ตัวอ้วนดีถ้าตัวเล็กจะอ้วนเลยอ่ะ ดีนะ มีอาการนะถ้ากระดี่ยางมีอาการนะ นี่ก็สัก3 ขีดนะ3 ขีดกว่าๆนะ แต่ตัวอ้วนดีนะเดี๋ยวเก็บใส่ชังเลยนะ นะฮะย้ายบ่ออีกแล้ว <laughs> นะดูแล้วทีมงานนี้ไม่ได้เน้นตกปลานะเน้นย้ายบ่อ <laughs> นะที่แรกตอนเช้านะไปลงท้ายบ่อนะครับตกสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะย้ายมาหน้าบ่อหน้าบ่อก็สักไม่ถึงชั่วโมงย้ายบ่ออีกแล้ว
เห็นละ
นะวันนี้มากับเจ้าของบ่อเลยนะครับเขามีบ่อเยอะมากนะก็เลยไปให้รู้เฉยๆอ่ะ ปลาไม่แห้วแล้วบางได้2 ตัวแล้ว
ใช่
ตัวเนี้ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตัวเนี้ย
วันหลังนี่นะบางไม่ยากเลยถ้าบางจะตกปลาตัวเนี่ยนะเปิดประตูหลังบ้านมันจะมีคลองอยู่เส้นหนึ่งที่บางชอบีไปอ่ะ
ม ใช่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเอาปลาโลมาให้บ่ายดูให้ได้นะ แต่ว่าไม่ได้ต้องขอวิชาเลยนะ
ได้
นี่วิชา2 คนเลยเนี่ยอาร์ตก็ได้ปลาใหญ่นะ
<laughs> ว่าใหญ่
นี่ปลาใหญ่ ปลาเยอะด้วย
ของมันสอนกันไม่ได้ดิพี่
ไม่ได้ไงมันอยู่ที่คนเนี่ย
มันอยู่ที่คนนะ
นี่จะสรุปว่ากูอ่อนใช่ไหม
มันต้องคือจะจับมือกอก็ไม่ได้อีกอะไม่ได้
ไม่ได้นะ ลองลุ้นดูนะหาปลาใหญ่ไซส์โลให้ได้เลย ถึงบ่อแล้วนะครับเห็นไหม
ไหนนะลูกนี้ไง
นะครับน้ำนี่คือนกขยางอ่ะยืนอยู่ครับ <laughs> น้ำมันจะคืบหนึ่งอย่าง ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็วนมาบ่อเดิมนะที่เรามาตกทีแรกนะครับสรุปแล้วบ่อแรกเนี่ย work สุดแล้วนะครับช่วงบ่ายนี้น่าจะปักหลักที่นี่แล้วนะลงไปคนละไม้เลยนะบ่ายได้มาตัวหนึ่งแล้วนะฟูอาร์ตได้อีกตัวหนึ่ง นะครับส่วนตัวหาไซส์โลให้ได้นะครับสำหรับทริปนี้เลย เซตมาใหม่แล้วนะครับอันนี้เพิ่งเอาออกมานะต่อช็อคใหม่ นะครับเป็นรอกที่เอาไว้ตกกระพงนะครับ C 2005S นะครับกับคันตกหมึกนะยังไม่เคยโดนกัดเลยเนี่ย กัดติดกล้อง ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ โอ้ยได้อยู่
ได้
โอ้ยกได้ไหมเนี่ย โอ้ น่าจะครึ่งโลกว่านะตัวนี้นะ เฮ้ยวางผมใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ยกดปิดกล้องเลยนะ
หาอาจารย์วัดโดนต่อ
เฮ้ยมัดปลาใหญ่ <laughs>
พื้นเลยกูแม่งเสียทรง
ใหญ่มาหน่อยนะ
ตรงไม้
ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับใกล้เคียงกันเลยนะห่างกันสัก2 ขีดนะ
เฮ้ย เป็นเรื่องกันแล้ว
หลุด
เขาเจอวายหลุดนี่น่ะ
หลุด ฮะ โอ้โหเสียดายนะ ฉีกเลยนะ ว่ายางฉีกเลย
บาสจ็อกเกอร์บาสแม่งหวานจัดเว้ย อะไรกันเหรอ สร้างกระแสกันน่ะ
เฮ้ยหลุดจริงเองหาย
นี่ไง กึกเลยกึกเลย
เฮ้ย
ตัวหางขาดด้วยไงน่ะ
ฮะ
เหยื่อหางขาดด้วยนะ
เหยื่อหางขาดมันกินบางจ็อกเกอร์อ่ะ
เฮ้ยอย่าแปลกว่ะ ทำไมมันกินจัดวะ
มันทรงเดียวกับแจ็คออเลยเวลาหางขาดอ่ะ
มันจัดหรือวะ
นี่ฟานเดินขยับไปนู่นไป
นี่มันกัดอยู่ก็อยู่ไม่ดาบ ยัยใบนี่ลงไปไม้แรกนะอันนี้จ็อกเกอร์หางขาดด้วยนะ เฮดเดอร์หมานเกิน ทะลุไปเลยโอ้โหแป๊บเดียวเองนะ
นี่ดูของ
นี่ช่วงโอ้
หลอนี่
ยนี่อ้วนเนี่ย โอ้แล้วอ้วนด้วยใหญ่ด้วยนะนี่น่าจะเป็นโล
นี่ดูดินี่
โอ้โล2โล3นะ อ้วนนะ
นั่นแหละบายถูกต้องอ๋อบายอยู่
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ส้มหมานอ่ะ เอาละนะ อุ่นขึ้นแล้วแป๊บเดียวนี่จะเต็มนี่เลยนะ จะขาดวะเนี่ยกระชัง
กระชังอนาถาเหลือเกิน
ทางเช็คยังเหนือล่างรั่วบ่าบ่าข้างล่าง หมดแล้ว ก็ดี ฮะโดนกระดีแล้ว ต้องการเลยนะโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นะ นี่น่าจะใหญ่นะบึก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 เลยนะสายเล็กด้วยนะ 0.8 โอ้โหยกนี่ก็เสียวนะ นี่ตัวใหญ่นะ ไปวิ่งหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ปลายปากนิดเดียวเองอะ ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ตัวไซโล
ใหญ่ปะ
ใหญ่ เอ้ย นิดปลายปากนิดเดียวจริง โอ้โห เป็นไรรู้ว่ากินก็ดีแล้ว
แขนเลยนี่
<laughs> เพราะว่าถ้ายกอะหลุด เหมือนกันดูละ ฮะ โรยไปนะ เอาเลยนะดียัง ปลาอะไรวะ เฮ้ยช่อนโนเนี่ย เออช่อนมาวะ นะดียังกันแก๊บ โอ้แสดงว่าต้องปล่อยนะต้องปล่อยตกเลยนะ ปล่อยตกลอยๆนะ โอ้โหหลุดพอดีขึ้นบก นะ ปล่อยตกลอยๆนะ ตอนโทรศัพท์มาพอดีนะเวลาปล่อยตกไปปุ๊บยกขึ้นมาแม่งดึงเลยบึก ตับเลยอ่ะ
กินตอนลงเหมือนเมื่อเช้าเลย
แสดงว่าต้อง
มึงยกไง
ยกนิ่งๆแล้วก็ปล่อยยกนิ่งแล้วปล่อยแน่
เหมือนมันล่าลูกป่า
4 ขีด 5 ขีดได้นะตัวนี้นะ สวยๆตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะครับก็น่าเป็นจุดสุดท้ายนะครับของวันนี้นะบางมัดพาทัวร์นะบ่อนี้คือบ่อที่มาตอนกลางวันนะครับก็ย้ายจากไอ้บ่อที่ตอนเช้านะครับมาเล่นบ่อนี้แทนนะครับเขาบอกว่าช่วงเย็นจะกัดดีอ่ะก็เดี๋ยวมาลุยกันนะขออีกสัก 2-3 ช็อตนะขอไซส์โลตึงๆตอนนี้ยังไม่ได้ไซส์โลเลยนะได้ไซส์แบบครึ่งโลครึ่งโล 5-6 ขีด
ดูมาไปเลยมีคดีอยู่
อ๋อโอเคมีแผล
คดีสองเกมไม่ทำนะ ทั้งหมดคดีทั้งหมด4 ตัว 2 วันครึ่ง
ป๋าผมฟานโดนแล้วนะ
อุ้ยปลาอะไรเนี่ย ไม่ใช่ปลาแล้วมั้ง <laughs> ไม่ใช่ปลา โอ้โหคิดว่าปลานะตึ้งมาเลยเลยนะปล่อยตกไปนะ
เดี๋ยวขยะ
ยะครับ น่าจะถุง
ช่อนในวาน
โอ้ยช่อน
เฮ้ยช่อนนี่วะ
คุดนี่
ว่าบาง
รู้ว่าอยู่มันตึงอะไรอ่ะ
ครับ คุดเลยอ่ะ
ปลาใหญ่ต้องคุด
ชุดหรือช่อนน่ะ
ปลา
ช่อนเลยแหละ
น่าจะ หลุด อุ้ยที่ผมพันตัวดึงนี่คิดว่าติดถุง
ยิงกันนะแค่นะ มันติดอะไรนะติดไม้นะ
ตื้อไปเลยเห็นที่แรกก็อ๋อ
ครับ น่าจะคุด
มันชอบคุดฟานบ่อเนี่ย
อ๋อเหรอ
จริง
บางม้วนตัวดึงเลยแก แล้วเวลาดึงออกมาเฉยเลย
ใช่มันชอบคุดจริง
โอ้เสียดายนะ ออกมานี่บึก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 หัวอะไรแก
ใช่ป่ะ มันคุดจริงๆบางนานสักพักนึงอ่ะจานโทษวันนั้นก็ยิงแค่เลย
ถึงว่าตอนมันกระแทกมันกัดอะปึ้งนะ
ปึ้ง
แต่ว่าติด
ใช่
ดึงไม่ออกแก
มันใหญ่มันเลย้
โอ
พุดอย่างนั้นแหละบาง
เยอะมากี้หลุดเฉยเลยล่ะวะ โดนหมิ่นแล้วมึง โอ้ช่อนนะ มันคุดนะกี้นะ <laughs> ยังงงเลย ตึ้งเบ้อเร่อเลยนะตึ้งปุ๊บอยู่กับที่เลยนะ ถ้าผมเอาตัวม้วนพันนะพันแล้วก็ดึงออกมาพอลาหลุดออกมาปุ๊บวิ่งต่อนะ อะไรวะ โอ้โห นะเสียดายเลยนะเบ็ดก็ไม่ง้างด้วยนะ โห งงเลย นะก็สุดปอกนะครับสำหรับทริปปลาช่อนคลอง31นะครับมากับทีมงานบังมัดนะฮะบังมัด โปรบีทวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอา อุปกรณ์นะครับมาลองนะเพื่อที่จะปรับปรุงในการไปทริปหน้าอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ไปสัก 3-4 ตัวนะครับส่วนปลารวมนะก็มี 40-50 ตัวเลยนะครับปลาค่อนข้างขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคนอื่นนะ <laughs> นะไซส์ก็มีตั้งแต่ 4-5 ขีดนะครับจนถึง เกือบ 2 โลก็มีนะวันนี้ก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ